สวัสดีจ้า FC ทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพรทีวีทุกคนเลยค่ะ เรามาพบปะเจอกันวันนี้วันที่ 20 มกราคม พศ 2567 ซึ่งนำแนวทางมาฝากท่านในงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พศ 2567 นะคะ ตัวเลขที่ได้มาจากปู่ลึกลับนะคะ FC ที่รักทุกท่าน อย่าลืมนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับเย็นจิตพรทีวีด้วยนะคะ เย็นจิตพรทีวีก็บอกตามตรงนะว่าอยู่ได้เพราะ FC อยู่ได้เพราะแฟนคลับนะคะ ถึงแม้ว่าน้อยนิดแต่ก็มากค่าด้วยน้ำใจ ความรักความเมตตาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนสายฝนอันชื่นใจจากฟากฟ้าสุลาลัยสู่แดนดิน คำคำนี้อาจารย์ท่านบอกเย็นจิตพรทีวีมาตั้งแต่เริ่มดังใหม่ๆนะคะ ให้พูดด้านหน้าเวที และมันเป็นความหมายที่ใช้ได้ตลอดชีพตลอดชีวิตนะคะ ฟังแล้วลึกซึ้งตรึงใจดีนะคะสำหรับคำพูดคำนี้ เมื่อสมัยก่อนนะคะ เป็นนักร้องก็ต้องครูบาอาจารย์ท่านฝึกท่านสอน การพูดกิริยามารยาทการเดินออกหน้าเวที หรือเดินเข้าเดินออก เหมือนกันหมดนะคะ ที่ท่านสอนครูบาอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ที่สอนหมอลำสอนนักร้องนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับเย็นจิตพอทีด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ FC ที่รักทุกๆท่าน แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้ท่านชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขจากปู่จากย่าจากเซียนที่ไหนก็แล้วแต่ไม่มีใครที่จะเข้าไปตลอดชีวิตนะคะ มีเข้ามีหลุดเพราะเลขแต่ละเดือนแต่ละปีแต่ละเดือนมาเท่าไหร่แต่ละปีเนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนหมวดหมู่ตัวไหนอยู่หน้าอยู่หลังนะคะ อันนี้เป็นตามสูตรเนาะช่องสาวดำพารวยไม่สนับสนุนให้ท่านเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะคะ ซื้อลอตเตอรี่ไว้ลุ้น2ตัวล่างและ3ตัวหน้าหลัง และรางวัลที่5ที่4ที่3ที่2ที่1สักวันหนึ่งเราก็คงจะได้เป็นเจ้าของรางวัลนั้นๆนะคะ ไม่เขาก็เรา ไม่เราก็เขา ไม่ฉันแหละก็เธอ ไม่เธอก็ฉัน <laughs> นะคะ อาการทั้งหมดก็ยังป่วยอยู่นะคะ ยังไม่มีแรง ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะคะแต่พอไปขึ้นเวทีนี่หายเป็นปิดทิ้งเลยค่ะ วันนั้นไปออกรายการ 84 ปีลูกทุ่งนะคะ ซึ่งกึ่งศตวรรษแล้วไม่ได้จัดเพิ่งจะจัดนะคะ เพิ่งจะจัดก็ใหญ่โตมโหฬารนะคะ ท่านก็คงจะได้ดูไปแล้วเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจที่มอบให้มีศิลปินประมาณเป็นร้อย ศิลปินเป็นร้อยและแฟนคลับก็เป็นร้อย ศิลปินในดวงใจของท่านท่านก็ ไม่ได้เห็นกันนานแล้วก็อยากมาเจอกันมาเจอกันแล้วศิลปินก็แก่ คน แฟนคลับก็แก่ต่างคนต่างแก่มาแลกัน มีกำลังใจมากนะคะ ถือว่าเป็นความรักที่อบอุ่นเขาก็รักเราตั้งแต่เราเป็นสาว เขาก็เป็นหนุ่มเป็นสาวพอเราแก่เขาก็แก่เหมือนกันโอเค <laughs> ขอบคุณมากๆเลยที่ท่านพาครอบครัวพาแฟนมาดูนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง ก็พาสามีมาดูเป็นสามีก็พาเมียมาดูมีลูกหลานเรียนหลอนโอ้ยเห็นแล้วอบอุ่นนะคะสำหรับงานวันนั้นนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ ขอให้ทุกท่านมี หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองมั่นคงตลอดชีวิตนี้นะคะและสิ่งสำคัญคือต้องมีโชคไปด้วยนะคะถ้าไม่มีโชคไม่มีเงินมันก็ไปไม่ได้เนาะ ปู่ลึกลับท่านให้มานะคะ ปู่ลึกลับงวดที่ผ่านมาของท่านก็เข้านะคะให้ดูบ่อยแล้วนะคะให้ดูบ่อยแล้วเนาะ905นะคะ905เลขล่างท่านให้83นะคะเย็นจิตพอทวินนำมา จับให้ตัดให้เป็นเลขบนล่างนะคะจะมี90 95 90 95 05 83ท่านก็กลับเอานะคะ05 83และ5808นะคะ095 83บนล่างก็จะมี90 95 05 83 58แล้วก็08นะคะ FC ที่รักทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ ทีนี้ก็จะเป็นเลขของอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะคะ อาจารย์หนุ่มเมืองยศ ฟันธงมาให้ครั้งเดียวเสร็จสับเรียบร้อยโดยที่ไม่มีรอบสองไม่มีคำว่า โค้งสุดท้ายท่านให้ ครั้งเดียวก็เป็นโค้งสุดท้ายมาครั้งเดียวเลยนะคะ แน่นอนนะคะอ้าว อาจารย์หนุ่มเมืองยศให้วิ่งบน8วิ่งบนล่าง8กับ2นะคะ ท่านให้มา6ท่านให้มา8 6 2 2 8 5 8 6 2 2 8 5ให้มา2หางเท่านั้นนะคะ8 6 2 2 8 5 2ตัวก็จะมี8 5 8 6 8 5 8 6 8 9 5 2 6 2 9 2 52 62 92ค่ะ อาจารย์หนุ่มเมืองยศ ท่านให้มาครั้งเดียวจบนะคะไม่มีโค้งสุดท้ายนะคะ ทีนี้เราก็มาดู ลมพัดอะไรไป อ๋อ ปู่ในป่าช้านะคะ ปู่ในป่าช้าท่านนั้นมาที่809และ78เลขสูงนะคะ809และก็78นะคะสำหรับเลขของปู่ในป่าช้านะคะ มายายจิตพตรีนำมาจับเป็นเลข2ตัวบนล่างก็จะมี8089 0978 8089 0978นะคะ7097 7097นะคะ นี่ก็จะเป็น สูตรเด็ดของเย็นจิตพอทีวีหรือว่าสาวดำพารวยนะคะ ขอฝากให้ FC พิจารณานะคะเลขเด่น 4781 จะบอกแต่จะพูดแต่ 4780 อยู่เรื่อยเลย <laughs> ตั้งใจจะทำเป็น 4780 มือมันไปเขียนเลข1ก็เลยเอาเลยนะคะ <laughs> เวลาพูดก็จะเน้นก็จะพูดไปที่ 4780 อยู่4781 นะคะเด่นเลขเด่น 4781 นะคะ จับเลข3ตัวจะมี187 748 187 748 นะคะ แล้วก็471 814 471 814 ค่ะ เรามาจับเป็นเลข2ตัวบนล่างก็จะมี4748 4748 นะคะ4178 4178 นะคะแล้วก็มี7181 7181 ค่ะ พิจารณาดูนะคะชอบก็จัดขัดก็เลื่อนผ่านโดยทันทีนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะตัวเลขก็มีเข้าไม่หลุดเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะขอให้ท่านชมเพื่อความบันเทิงค่ะ จะได้มีความสุขนะคะเราก็ ไม่รู้จะเลื่อนเล่นอะไรดีแล้วก็ดูเลขดูโชคดูลาภดูแนวทางไปด้วย ชอบเราก็แคปไว้เราไม่ชอบเราก็เลื่อนผ่านเลยนะคะ นี่คือเป็นเลขสูตรของสาวดำนะคะ สูตรที่2ค่ะเด่น4781นะคะสูตรที่2นะคะจำไว้ด้วยนะคะ กรุณาแคปไว้ทุกสูตรนะคะ จะได้รู้ว่าสูตรไหนเข้าไม่เข้านะคะมาปูในป่าช้าค่ะ แคปไว้นะคะแล้วก็อาจารย์หนุ่มเมืองยศค่ะ ขอทุกท่านโชคดีแล้วก็มีเงินมีทองใช้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ทุกคนทุกชีวิตเกิดมาเพราะใช้กรรม มาใช้กรรม กรรมน้อยกรรมมากคนไหนกรรมน้อยใช้หนี้หมดแล้วก็ไป อาจารย์หนุ่มเมืองยศก็แคปไว้เลยนะคะให้สาวดำก็ลงให้หลาย อะไรนะเขาเรียกอะไรนะหลายครั้งแล้วว่างั้นนะคะเลขของอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะคะมีเท่าที่เห็นนะคะมีเลขแค่นี้แล้วท่านก็ให้ครั้งเดียวทีเดียวจบนะคะ ต่อมาค่ะเลขปู่ลึกลับนะคะ ปู่ลึกลับ ให้มา905นะคะ ปู่ลึกลับให้มาที่905แล้วก็83ค่ะ2ตัวเย็นจิตพอที่มาจับ2ตัวบนล่างมี90 95 05 83 5 94 95 05 83แล้วก็58 08นะคะ ถ้าเราจับหมดทุกตัวมันก็จะมี53เนาะ53 53 03อีกนุ่นเนาะถ้าเราจับทุกตัวเนาะขอทุกท่านโชคดีนะคะ